เมื่อปี 2562 ได้มีข่าวการฆ่าตัวตายของนักเรียนนักศึกษาเป็นจำนวนมากนับ 10 ราย จึงเป็นที่มาของการสืบค้น และสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งก็คือโรคซึมเศร้า วันนี้มาหาคำตอบกันใน Health Plus รายการสุขภาพกายและจิตใจ เติมในสิ่งที่ขาดเพิ่มในสิ่งที่คุณต้องการครับ องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ได้รายงานเมื่อปี 2560 บอกว่าประชากรทั่วโลกที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามีมากถึง 322 ล้านคน และเป็นคนไทยถึง 2.9 ล้านคน คิดเป็นประมาณ 4.4% ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่มากพอสมควร สถิติตัวเลขในประเทศไทยอาจจะรวบรวมไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่นับแล้วก็เป็นล้านคนเช่นเดียวกัน และสิ่งที่น่าเสียใจก็คือว่ามีโอกาสเข้ารับการรักษาสำหรับคนไทยในโลกนี้ไม่ถึงครึ่งคือประมาณ 48-49% เท่านั้นเองสำหรับประเทศไทยในปี 2561 มีการรายงานว่ามีคนคิดที่จะพยายามฆ่าตัวตายถึงปีละ 53,000 คน และคนที่สามารถ ฆ่าตัวตายสำเร็จก็มีมากถึง 4,000 ราย ฉะนั้นโรคนี้จึงเป็นโรคที่มีความสำคัญเรียกว่ารองลงมาจากโรคที่เราคุ้นเคยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องความดันเบาหวานมะเร็งเหล่านั้นก็เป็นสถิติต้นๆอยู่แล้ว ฉะนั้นในเมื่อสถิติการเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายเนื่องจากโรคซึมเศร้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ วันนี้เราจะหันมามองว่าอะไรคือคำตอบของโรคนี้ที่เราจะช่วยกันดูแลทำให้สถานการณ์โรคซึมเศร้านั้นดีขึ้น นั่นก็คือวัยรุ่นครับ อายุตั้งแต่ 15 ถึง 24 ปี พบว่ามีอัตราการฆ่าตัวตายถึงปีละ 300 คน ซึ่งถือว่าเยอะมาก ซึ่งเป็นวัยที่จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติและครอบครัว เมื่อตัวเลขเยอะขนาดนี้นะครับ เราคงต้องมาสังเกตว่าอะไรคือสัญญาณของสิ่งที่เกิดขึ้น กับกลุ่มวัยรุ่นเหล่านี้นะครับ และสัญญาณหนึ่งที่เราค้นพบก็คือในโซเชียลมีเดีย Twitter เป็นช่องทางหนึ่งของวัยรุ่นที่มักจะระบายความรู้สึก มีการทวีตในเรื่องโรคซึมเศร้า ถึง 140,000 ครั้ง นั่นถือว่ามากทีเดียว เป็นสัญญาณที่เราจะต้องคอยติดตามว่าวัยรุ่นของเรานั้นมีความเสี่ยงและอยู่ในกลุ่มนี้หรือไม่ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ใน Twitter เขาได้มีการรวบรวมว่ามีการเขียนคำว่าฆ่าตัวตายใน Twitter ในทุกวันอังคาร ซึ่งถือว่าสูงสุดในเวลา 22 นาฬิกาและวันศุกร์ 19 นาฬิกาก็ไม่ทราบเหตุผลนะครับว่าทำไมวันอังคารและวันศุกร์จึงมีการทวีตและเขียนคำว่าเรื่องฆ่าตัวตาย ถือว่าเป็นสถิติที่ค่อนข้างสูงมากทีเดียวนะครับ ฉะนั้นเราคงจะต้องช่วยกันระมัดระวังและสอดส่องลูกหลานของเราในเรื่องนี้ สาเหตุเราก็คงจะทราบกันดีพอสมควรนะครับอันที่หนึ่งก็คือว่ามีความห่างกันในเรื่องของสมรรถภาพ สมรรถภาพที่ห่างไกล แม้ว่าตัวอาจจะอยู่ใกล้กันอยู่บนโต๊ะอาหารเดียวกัน แต่สมรรถภาพในการพูดคุยในการสื่อสารลดลง นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคซึมเศร้า อันที่2ก็คือเรื่องของค่านิยมของการทำงาน โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นะครับ เราก็อยากจะขอว่าให้ทำความเข้าใจกับเด็กรุ่นใหม่ที่วิถีชีวิตในการทำงาน อาจจะต้องมีการปรับปรุงกันเล็กน้อยนะครับ บางคนจบปริญญาโทปริญญาเอก แต่รู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองในการที่จะเข้าไปทำงาน คุณสมบัติของตัวเองนั้นเหมาะสมหรือไม่กับงานที่เข้าไปทำ ฉะนั้นจึงเกิดความเครียด เรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ mindset ของการแก้ปัญหา วิธีคิดในการจัดการปัญหาก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะต้องมีการพัฒนา ในยุคหลังนั้นผู้คนอาจจะสนใจในโซเชียลมีเดียซึ่งอาจจะมีผู้ที่ไม่ได้มีความสามารถจริงๆ แนะนำทางออก ซึ่งอาจจะไม่เหมาะสมมากนัก จึงทำให้การแก้ปัญหานั้นไม่เหมาะสมเท่าที่ควร ฉะนั้นเราอาจจะต้องมีการพัฒนาหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการจัดการในเรื่อง mindset วิธีการแก้ปัญหาอย่างถูกต้อง เรื่องที่ 4 ก็เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวนะครับ ก็คือเรื่องของปมที่ค้างคาไว้ในใจ เด็กผู้ใหญ่ก็มักจะมีประวัติแล้วก็ที่มาหลากหลาย คงจะต้องให้ความสำคัญกับการเลี้ยงดูบุตรหลานของเรา ในการที่จะให้เขามีชีวิตที่มีความสุขพอสมควร ไม่สปอยมากเกินไป ไม่เข้มงวด ไม่ดุด่าในการให้กำลังใจ สิ่งเหล่านี้อาจจะดูเหมือนว่าเป็นเรื่องที่เป็นนามธรรมนะครับ แต่เราจะต้องเข้าใจว่าปมที่ค้างคาในใจนั้นอาจจะส่งผลต่อพฤติกรรมในอนาคต ไม่ว่าเด็กและวัยรุ่นวัยนั้นจะอยู่ในฐานะใดก็ตาม ฉะนั้นเราคงจะต้องให้ความสำคัญกับปมที่ค้างคาในใจ มีอะไรควรจะพูดจากันบ้าง ระบายกันบ้าง และการพูดจากันพอสมควรในสิ่งที่ค้างคาใจ เขาก็มีรายงานว่าสามารถช่วยลดอัตราการฆ่าตัวตายได้ถึง 50% ฉะนั้นไม่กี่นาทีอาจจะพลิกชีวิตของคนคนใดคนหนึ่งได้ ฉะนั้นเราคงต้องให้ความสำคัญในเรื่องของปมที่ค้างคาในใจ เรื่องที่ 5 ก็เป็นเรื่องที่เราอาจจะเน้นเป็นพิเศษนิดนึงในวันนี้ก็คือว่าเรื่องการกินการนอนการห่างไกลธรรมชาติ การพักผ่อนนอนหลับออกกำลังกายต่างๆนั้น ก็ห่างไกลจากชีวิตของเรามากพอสมควร ฉะนั้นโดยเฉพาะเรื่องที่คนอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญมากนัก นั่นก็คือจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรา เป็นเรื่องใหญ่มีการวิจัยค้นพบว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้า มีความสัมพันธ์กับการผิดปกติในจุลินทรีย์ที่อยู่ในทางเดินอาหารแทบไม่น่าเชื่อนะครับว่าเรื่องแบคทีเรียต่างๆนั้นมีผลต่อโรคซึมเศร้า และในหลายๆคนก็อาจจะมีโอกาสนะครับที่จะไปซื้อยาปฏิชีวนะทานเอง ฉะนั้นจะต้องระวังในการที่เรารับประทานยาปฏิชีวนะเองเป็นประจำ อาจจะมีผลทำให้ไมโครไบโอมนะครับหรือว่าทางเดินอาหารของเรานั้นผิดปกติ รวมทั้งวิถีชีวิตการกินที่มีกินแป้ง กินของสำเร็จรูปที่ผ่านกระบวนการผลิตต่างๆ ซึ่งไม่ได้เป็นธรรมชาติก่อให้เกิดการอักเสบหรือ inflammation ในร่างกายของเราสูงมาก และสิ่งเหล่านี้เองก็สามารถก่อให้เกิดปัญหาเรื่องโรคซึมเศร้าได้ ส่วนการดูแลรักษาก็ได้พูดคุยกันในตอนต้นไปส่วนหนึ่งนะครับ ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ระบายความรู้สึกต่อกันและกันพอสมควรในการปรับ mindset ของการแก้ปัญหา อันที่ 1 รักษาโรคซึมเศร้าได้เป็นอย่างดี ฉะนั้น EPA DHA ก็เป็นบทบาทสำคัญที่เราต้องรู้ว่าเราจะต้องเติมสิ่งเหล่านี้เข้าไปนะครับ ประการที่ 2 โอเมก้า 3 สามารถที่จะช่วยทำให้สายตาของเราดีขึ้น โดยเฉพาะในส่วนที่เรียกว่าเรตินานะครับ ซึ่งก็เป็นจอภาพนั่นเอง DHA ก็เป็นองค์ประกอบสำคัญนะประการที่ 3 นั่นก็คือช่วยบำรุงและพัฒนาสมองของทารกในหญิงมีครรภ์ เราคงอยากจะให้ลูกของเรานั้นสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ แล้วก็มีสติปัญญาดี ฉะนั้นโอเมก้า 3 ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยเพิ่มความเฉลียวฉลาด และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือช่วยลดโอกาสของเด็กที่เป็น ADHA การสื่อสารของเด็กนั้นก็ดีขึ้น การแสดงออกของนิสัยใจคอก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ ลดโอกาสของการมีปัญหาในการพัฒนาการ ประการที่ 4 ก็คือช่วยลดอุบัติการณ์ของโรคหัวใจนะครับ ฉะนั้นโรคหัวใจที่เกิดขึ้นก็มีสาเหตุหลายอย่างนะครับ ฉะนั้นโอเมก้า 3 นั้นสามารถที่จะช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ 15-30% เลยทีเดียวนะครับ จากการวิจัยก็พบว่าในกลุ่มที่เป็นโรคหัวใจนั้นเมื่อรับประทานโอเมก้า 3 เป็นประจำ หรือว่าก่อนหน้านั้นก็จะช่วยป้องกันในเรื่องนี้ ไม่เพียงเท่านั้นทำให้ความดันโลหิตลดลง เพิ่ม HDL ลด LDL พลาคหรือตะกันที่เกาะอยู่ตามผนังของเส้นเลือดก็จะลดลงตามไปด้วย ประการที่ 5 โอเมก้า 3 ช่วยลดอาการของ ADHA ดังที่เราเคยกล่าวไปแล้วนะครับ Attention Deficit Hyperactivity Disorder ซึ่งก็พบมากในเด็กในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ประการที่ 6 ซึ่งก็มีความสำคัญนะครับ ก็คือว่าโอเมก้า 3 ลดความเสี่ยงที่เกิดจาก Metabolic Syndrome เราคงพอจะจำกันได้นะครับว่า Metabolic Syndrome นั้นมีองค์ประกอบหลายอย่างความดันสูง ไขมันบางตัวผิดปกติก่อให้เกิดโรคมากมายความดันเบาหวานไขมัน แล้วก็รวมทั้งเรื่องของมะเร็ง ฉะนั้นโอเมก้า 3 ช่วยลดความเสี่ยงในสิ่งเหล่านี้ได้ ประการที่ 7 โอเมก้า 3 ช่วยลดกระบวนการอักเสบหรือ inflammation ซึ่งเราพูดกันบ่อยๆนะครับ เนื่องจากว่า กระบวนการอักเสบที่เรื้อรังเป็นมานานก่อให้เกิดปัญหามากมายในเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะโรคเรื้อรัง หลายท่านคงได้ฟังคลิปข่าวที่แล้วนะครับ โรคเรื้อรังนั้นเกิดขึ้นจากการที่มีกระบวนการอักเสบอยู่เป็นประจำ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคมะเร็ง ก็เป็นสาเหตุจากมีกระบวนการอักเสบในร่างกายของเราต่อเนื่องซ้ำๆซ้ำๆอยู่ตลอดเวลาเป็นเวลาหลายเดือนหลายปี จึงมีปัญหาทางด้านหลอดเลือดหัวใจ แล้วก็รวมทั้งมะเร็ง เนื่องจากโอเมก้า 3 นั้นช่วยควบคุม eicosanoids แล้วก็ไซโตไคน์ซึ่งเป็นสารที่ตอบโต้กระบวนการอักเสบของร่างกายให้มันลดน้อยลง ประการที่ 8 นะครับ ก็คือว่าโอเมก้า 3 นั้นช่วย ลดอาการของโรคที่เกิดจากภูมิผิดปกติหรือ autoimmune disease นะครับ โรคเกี่ยวกับ autoimmune disease ก็มีเยอะแยะมากมายหลายอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเบาหวานชนิดที่ 1 multiple sclerosis ซึ่งก็เป็นเกี่ยวกับเนื้อเยื่อนะครับ แล้วก็ lupus หรือ SLE หรือพุ่มพวงที่เราคุ้นเคยกัน rheumatoid arthritis นะครับ ulcerative colitis ซึ่งเกี่ยวกับลำไส้อักเสบ Crohn disease ก็เกี่ยวกับทางเดินอาหาร แล้วก็รวมทั้งโรคที่เกี่ยวข้องกับผิวหนังนะครับ เรื้อนกวางหรือ psoriasis ก็เจอได้เรื่อยๆ ที่เกี่ยวข้องกับ autoimmune disease นะครับ ประการที่ 9 โอเมก้า 3 ช่วยรักษา โรคที่เกี่ยวข้องกับทางจิตหรือ mental disorder ยกตัวอย่างเช่น schizophrenia ซึ่งเราคงจะเห็นนะครับ คนที่ผมยาวรุงรังไม่อาบน้ำไม่พูดกับใคร แล้วก็มีไม่สามารถเข้าสังคมได้ รวมทั้งไบโพล่าดีก็ดีสุดๆ ร้ายก็ร้ายสุดๆนะครับ รวมทั้งการแสดงออกที่รุนแรงก้าวร้าวนะครับ ประการที่ 10 โรคที่เกี่ยวข้องกับโรคเสื่อมตามอายุ โดยเฉพาะในเรื่องของความจำนะครับ หรือว่า memory loss นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีรับประทานโอเมก้า 3 ในช่วงต้นๆ ตอนที่เรายังสบายดีอยู่นะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องอัลไซเมอร์นะครับ ถ้าว่าการรุนแรงโอเมก้า 3 อาจจะไม่ถึงกับว่ารักษาได้ แต่ก็มีข้อมูลมากพอสมควรที่บอกว่าโอเมก้า 3 นั้นช่วยชะลอ เรื่องของอัลไซเมอร์ได้นะครับ ฉะนั้นการวิจัยในเรื่องนี้ก็คงจะต้องทำกันต่อไป แต่ยังไงก็ตามนะครับ การทานโอเมก้า 3 เพื่อทำให้ความจำดีขึ้น แล้วก็ลดอุบัติการณ์ของอัลไซเมอร์ก็น่าจะเป็นเหตุผลอย่างหนึ่งที่เราควรจะต้องรับประทานโอเมก้า 3 อย่างสม่ำเสมอ ประการที่ 11 โอเมก้า 3 ลดความเสี่ยงของมะเร็งลำไส้ถึง 55% ที่เหลือสามารถที่จะลดอุบัติการณ์ของมะเร็งเต้านมและมะเร็งต่อมลูกหมากได้ ประการที่ 12 โอเมก้า 3 ใช้ในการลดความถี่ความรุนแรงของเด็กที่เป็นหืดหอบหรือ asthma ได้เป็นอย่างดี ประการที่ 13 โอเมก้า 3 สามารถที่จะลดไขมันพอกตับได้ โดยเฉพาะไขมันที่เกิดจากการที่ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ NAFLD นะครับ Non-Alcoholic Fatty Liver Disease นะครับ ซึ่งภาวะนี้ก็ดีกว่าการรับประทานยา ถือว่าโอเมก้า 3 มีประสิทธิภาพอย่างมากนะครับในการช่วยทำให้ภาวะไขมันพอกตับนั้นดีขึ้น ประการที่ 14 นะครับ กระดูกและข้อโอเมก้า 3 ลดการอักเสบทำให้คนที่มีปัญหาเรื่องข้อเสื่อมนะครับก็จะมีอาการที่เบาบางลง ดังนั้นจึงลดโอกาสของการเป็นกระดูกพรุนนะครับ osteoporosis หรือ arthritis เกิดจากการอักเสบ การที่ 15 โอเมก้า 3 ลดสตรีที่มีอาการปวดประจำเดือนรุนแรง มีการวิจัยพบว่าโอเมก้า 3 นั้นมีคุณสมบัติที่ลดอาการปวดได้ดีกว่าไอบิวโปรเฟนซึ่งเราคงก็จะทราบนะครับไอบิวโปรเฟนก็เป็นยา NSAID ชนิดหนึ่งลดการอักเสบลดการปวดรอบเดือน ซึ่งก็ผลข้างเคียงก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ฉะนั้นหันมาทานโอเมก้า 3 กันดีกว่า การที่16สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องการนอนโอเมก้า 3 ช่วยทำให้นอนหลับได้ดีขึ้น เนื่องจากว่า DHA นั้นสามารถที่จะกระตุ้นทำให้เมลาโทนินหลั่งได้อย่างเหมาะสมและเพียงพอ และประการที่ 17 นะครับ เราทุกคนคงจะสนใจนะครับว่าโอเมก้า 3 นั้นช่วยทำให้ผิวพรรณเราดีขึ้นและดีขึ้นอย่างชัดเจน เนื่องจากว่าการผลิตน้ำมันที่จะมาหล่อเลี้ยงผิวพรรณของเรานั้นก็จะเป็นไปอย่างเหมาะสม น้ำที่จะมาหล่อเลี้ยงผิวของเราเซลล์ของเราก็เป็นไปอย่างเหมาะสมนะครับทำให้การเหี่ยวย่นนั้นลดลง แล้วก็ทำให้เกิดการก่อให้เกิดสิวนั้นก็ลดลงตามไปด้วย และที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าแสงแดดตัวนี้แรงมากโอเมก้า 3 ช่วยบล็อกความรุนแรงของแสงแดดได้พอสมควรทีเดียวนะครับ ฉะนั้นด้วยข้อมูลเหล่านี้คงจะทำให้เราเห็นแล้วว่าประโยชน์จากการรับประทานโอเมก้า 3 อย่างสม่ำเสมอนั้นมีความสำคัญ ก็มีคำถามว่าแล้วโดสที่ควรจะทานนั้นประมาณเท่าไหร่นะครับ ที่สำคัญเราคงจะต้องไปดูที่ EPA โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับ ฉะนั้น EPA ถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่ประมาณ 1 หรือ 2,000 มิลลิกรัมต่อวันก็ถือว่าเหมาะสมแล้วก็เพียงพอ ในสหรัฐอเมริกาก็แนะนำว่าไม่ควรเกินทั้งหมดเนี่ยนะครับ ไม่ควรเกิน 3,000 มิลลิกรัม ในยุโรปอาจจะมากนิดหนึ่งนะครับ ไม่เกิน 5,000 มิลลิกรัม แต่อย่างไรก็ตามโดสที่เฉพาะเจาะจงอาจจะยังไม่มีใครสามารถระบุได้นะครับ แต่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 2 กรัมต่อวันก็น่าจะเพียงพอและก็ปลอดภัยด้วยนะครับ หมายเหตุนิดนึงสำหรับผู้คนที่รับประทานยาแอสไพรินนะครับจากคุณหมอที่ให้ยาป้องกันการแข็งตัวของเส้นเลือดหรืออะไรไปคลอตไปอุด ก็อาจจะต้องบอกท่านนิดนึงนะครับว่าถ้าหากว่าท่านจะเริ่มรับประทานโอเมก้า 3 เพื่อที่จะไม่ให้มีปัญหาเรื่องการเลือดออกผิดปกติ ในช่วง My Plus วันนี้เราคงจะให้ความสำคัญไม่เพียงแต่เฉพาะร่างกายแต่จิตใจเหมือนกับโรคซึมเศร้าที่เป็นตัวอย่างที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ก็มีความสำคัญ ฉะนั้น mental health หรือความสมบูรณ์แข็งแรงทางด้านความคิดจิตใจจึงเป็นเรื่องสำคัญต่อชีวิตของใครสักคนหนึ่งที่จะมีความสุขในโลกนี้นะครับ ฉะนั้นเราจะต้องฝึกฝนแล้วก็พยายามพัฒนาในความคิดของเรานะครับ การคิดบวกการคิดดี การที่จะขจัดความกลัวความระแวงสงสัยจำเป็นอย่างยิ่งรวมทั้งการรักผู้อื่น ฉะนั้นการฝึกฝนในการรักผู้อื่น ในการมองส่วนดีของคนอื่นอยู่อย่างสม่ำเสมอ นั่นคือการฝึก นั่นคือการ mentor ความคิดจิตใจของเราโดยเฉพาะในส่วนที่เรียกว่าจิตใต้สำนึก เมื่อเราใส่อะไรเข้าไปในจิตใจของเรา จิตใจของเราก็จะกลายเป็นเช่นนั้น วันนี้เราจะใส่ความรักความเข้าใจการให้อภัย ซึ่งในสังคมปัจจุบันนี้ต้องการสิ่งเหล่านี้มากๆ เพื่อจะทำให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้น แล้วก็สังคมของเราก็น่าอยู่ครับโซพลัสในวันนี้เรามีข้อความที่น่าสนใจนะครับ ที่จะเป็นกำลังใจกับทุกๆท่าน ถ้าพวกท่านจะอภัยบาปของใคร บาปของพวกเขาก็จะได้รับการอภัย ถ้าท่านไม่อภัยบาปของใคร บาปของพวกเขาก็จะไม่ได้รับการอภัย ฉะนั้นการอภัยจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นมีพลังแล้วก็มีความสุขนะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อสิ่งดีจะไปถึงเพื่อนฝูงของเราได้เร็วมากยิ่งขึ้น และวันนี้ขอท่านมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายใจและจิตวิญญาณ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ